ไทยพูดถึงการต่อสู้ที่ดูเดือดที่สุดในเรื่อง How to Train Your Dragon ยังไงก็ต้องพูดถึง fight ระหว่างเขี้ยวกุดกับราชันแดงตัวตนาแอสทิดก็กำลังจะโดนราชันแดงดูดเข้าไปในปาก แต่พระเอกของเราก็มาช่วยไว้ได้ทันพ่นไฟอัดใส่ปากมันแบบเน้นๆ ซึ่งการโจมตีของเจ้าเขี้ยวกุดมันก็รุนแรงมากจนทำให้ราชันแดงล้มไปเลย มันที่โดนเข้าไปแบบนั้นก็เริ่มโกรธและสยาปีกบินไล่ล่าพวกเขา เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้แต่ก็บินขึ้นนะครับซึ่งพวกเขาก็ได้ขึ้นไปสู้กันบนกีบเมฆที่เจ้าเขี้ยวกุดนั้นได้เปรียบพอกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมพวกเขาได้โจมตีราชันแดงไปหลายครั้งแต่ก็ยังเอาไม่ลงทำให้มันเริ่มบาคลั่งและพ่นไฟไปทั่วบริเวณจนไปโดนหางเทียมของเจ้าเขี้ยวกุดซึ่งตอนนี้พวกเขาก็มีเวลาไม่มากก่อนที่จะร่วงลงสู่พื้นดินจึงได้บินล่อมันลงมาแล้วอาศัยจังหวะที่มันจะพ่นไฟเพื่อชิงพ่นไฟอาศัยปากมันก่อนทำให้มันได้รับบาดเจ็บและพุ่งลงมาสู่พื้นโลกจนตุยไปในที่สุดซึ่งตอนที่มันกระแทกพื้นก็มีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาเป็นวงกว้างพระเอกกับเจ้าเขี้ยวกุดที่พยายามจะบินหนีก็ไปชนกับหางขนาดใหญ่ของมันจนตกลงมาบนพื้นซึ่งหลังจากการต่อสู้จบลงสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็มีแต่เจ้าเขี้ยวกุดทำให้ทุกคนคิดว่าพระเอกนั้นไม่รอดสโตอิกเขารู้สึกเสียใจมากที่ปกป้องพระเอกเอาไว้ไม่ได้และได้แต่ขอโทษอยู่อย่างนั้นแต่ความจริงแล้วเจ้าเขี้ยวกุดเนี่ยก็มารับเขาไว้ได้ทันเลยรอดมาได้นะครับซึ่งพระเอกก็ตื่นขึ้นมาอีกทีและพบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านกับเจ้าเขี้ยวกุดโดยหลังจากการต่อสู้กับราชันแดงพระเอกก็ได้เสียเท้าซ้ายไปและต้องใช้ขาเทียม